สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอายายใส่ผ้ามาเบิ่งใบเตยนะคะเนาะใบเตยถึกน้ำฝนงามงามนะคะเนาะไอ ถึกน้ำฝนแล้วเขาเลยงามเขาเลยเขียวขึ้น ซัดขึ้นซัดขึ้นนะคะเนาะใบงามใบเขียวดี แตกใบแตกกอออกมาค่ะ ค่ะ ใบเตยนี่ก็ปลูกไว้โดนแล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็ บ่ค่อยงามปานใดอันเฮาก็ตัดตัดไปใส่น้ำเนาะค่ะเนาะวันนี้ถึกฝนแล้วงามค่ะ งามก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ โอ้งามดีค่ะ สดเสียวเขียวสดใสนะคะนะค่ะมาเบิ่งค่ะใบใบเตยค่ะ ใบเตยบ้านยายใสนะคะหลายก่อหลายแตกหลายกิ่งหลายก้านอยู่ค่ะพุ่นนะ แตกออกมาแตกออกมา ค่ะ ค่ะ ลำต้นนั่นเขาใหญ่เพื่อเขาสิงวยไปก็มาก็เอาเสือกมามัดไว้เนาะเนาะ ค่ะใบเตยใบเตยค่ะพอได้อยู่ได้กินได้เก็บใส่เก็บกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใบเตยแต่ว่าอันนี้งามที่สุดค่ะ ก่อนนี้งามที่สุดก็เลยทายก่อนนี้เน้นก่อนนี้ยังน้อยเนาะนะงามที่สุดยาวงามถือฝนแล้วงามค่ะ งามปานหยังเนาะค่ะเอาผ้าพระเพิ่นมาเบิ่งค่ะใบเตยบ้านยายใสค่ะ สวัสดีค่ะ